สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ Paelekปลวกน้อยต่างแดนในคลิปวิดีโอนี้จะมาพูดถึงเรื่องของการทำงานที่ต่างประเทศ แล้วรายได้หักค่าใช้จ่ายแล้วมันเหลือเงินไหมเป้จะยกตัวอย่างในเคสของเป้เองนะคะ ทุกคนในกรณีของเป้เนี่ยก็ต้องแยกเป็นส่วนๆก่อนนะคะ เมื่อก่อนเป้ทำงานประจำนะ เงินเดือนที่ได้เนี่ยอยู่ประมาณ เจ็ดแปดหมื่นอะตีไปเป็นตัวเลขกลมๆนะหักแล้วเสียภาษีแล้วนั่นนี่นู่นเนี่ยได้รับในมือจริงๆเนี่ยประมาณ หกหมื่น บาทไทยนะ มีหลายๆคนก็ถามเข้ามาเหมือนกันค่ะว่าแล้วเงินเนี่ยบวกลบคูณหารแล้วมันคุ้มไหมแล้วก็เหลือเงินใช้ต่อเดือนเท่าไหร่ เมื่อก่อนนี้นะที่เป้อาศัยอยู่กับสามีเก่าเนี่ยคือเป้ไม่ได้จ่ายค่าอะไรเลยทั้งสิ้นก็คือได้เงินเดือนมาก็จะรับเต็มๆคราวนี้ค่ะพอเราอยู่ตัวคนเดียวใช่ป่ะแล้วเป้ก็แบบไปหาห้องเช่าที่แบบเราสามารถจ่ายเองได้อะไรได้ ห้องเช่าที่เป้อยู่บอกเลยก็คือเป็นห้องเล็กๆไม่ได้แบบเป็นห้องที่แบบหรูหราหมาเห่ามีค่ารถค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นมาค่ากินต่างๆนานาด้วยก็บวกลบคูณหารแล้วก็ยังเหลือใช้อยู่แต่อาจจะไม่เยอะมากนะคะเป้กำลังจะบอกว่าพฤติกรรมการใช้เงินของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าจะให้เป้พูดว่าเหลือเงินเน็ตๆเลยเนี่ยเท่าไหร่เหลือเงินแบบกินเหลือเงินใช้เหลือเงินเก็บเนี่ยเท่าไหร่ตอบไม่ได้ค่ะเพราะแต่ละคนเนี่ยใช้เงินไม่เหมือนกันในกรณีของเป้เนี่ยบางเดือนเหลือบางเดือนไม่เหลือบางเดือนฉันเที่ยวเยอะบางเดือนฉันจ่ายเยอะบางเดือนฉันไม่จ่ายเลยก็มีนะ แต่ถามว่าถ้าคนมาอยู่ที่นี่แล้วเก็บไม่ได้ใช้จ่ายเยอะมากกินแบบประหยัดนั่นนี่นู่นเหลือแน่นอนค่ะยังไงก็เหลือกินเหลือใช้แน่นอนนะ แล้วยิ่งไปกว่านั้นนะทุกวันนี้พอเป้ย้ายบ้านอยู่ในที่ที่แบบดีขึ้นกว้างขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยิ่งทำให้เราไม่เหลือเงินเลยการใช้ชีวิตที่ประเทศเยอรมันเนี่ยการเสียภาษีของแต่ละคนก็จะไม่เท่ากันอีกที่ประเทศเยอรมันเนี่ยมันก็จะมีภาษีแตกต่างกันออกไปนะอย่างเช่นภาษีคนโสดภาษีแต่งงานภาษีคนมีลูกอะไรพวกนี้อีกเพราะฉะนั้นเป้จะบอกเป็นจำนวนเน็ตๆไม่ได้เป็นตัวเลขเน็ตๆไม่ได้เลยเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกัน แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะบริษัทต่างๆที่เขาจ้างเราเขาไม่ได้จ้างแบบในราคาเดียวกันทั้งหมดอย่างเช่นว่า บริษัทเป้ให้เงินสิบสองยูโรต่อชั่วโมงที่อื่นอาจจะให้สิบ ยูโรต่อชั่วโมงหรือสิบเอ็ดยูโรหรือมากกว่านั้นคือเราก็ไม่รู้อันนี้เราถึงบอกไม่ได้เคสนี้เป็นเคสที่เป้ยกตัวอย่างจากตัวเป้เองนะคะก็อย่างที่บอกแหละทุกคนการที่มาใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศพฤติกรรมของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันภาระหน้าที่ของแต่ละคนก็ไม่เท่ากันหลายๆคนเนี่ยเอออยากมามีชีวิตใหม่ที่ต่างประเทศอยากมาหางานทำทำงานทำความสะอาดได้เงินเยอะทำงานนวดได้เงินเยอะจริงนู่นนี่นั่นถามว่าไอ้รายรับอะมันได้จริงค่ะแต่ว่าอีส่วนที่เหลือเนี่ยมันจะเหลือเยอะเหลือน้อยมันก็อยู่พฤติกรรมการใช้เงินของแต่ละคนเช่นกัน อย่างบางคนเขาไม่ได้กินของไทยเลย อย่างเช่น ผักเผือกก็ไม่ได้กินของอาเซียนเลย อันนั้นมันก็จะอาจจะประหยัดตังค์ได้หน่อย มันอยู่ที่การใช้เงินของแต่ละคนด้วย คนที่คิดจะมาหาเงินที่เมืองนอกหรือว่ายิ่งอยู่ประเทศเยอรมันจริงๆเนี่ยต้องศึกษาข้อมูลให้ดีๆนะคะ เออไม่ใช่ว่าคนนี้ไปทำงานทำความสะอาดได้เงินเดือนโหแม่งได้เป็นแสนเลยมันมาพูดนั่นนี่นู่นถามว่ามันมีจริงค่ะถ้าในกรณีที่ไม่มีภาระหน้าที่อะไรเลยไม่ต้องจ่ายอะไรเลยทั้งสิ้น มันก็อาจจะเป็นไปได้ยิ่งอยู่นานเงินเดือนยิ่งเยอะนะทุกคนอืมไหนจะสวัสดิการอย่างอื่นนั่นนี่นู่นมันก็มี แต่ถามว่าคนที่มาเงินเดือนไม่ถึงเงินเดือนหักแล้วเหลือสี่ห้าหมื่นมันก็มี แต่อีสี่ห้าหมื่นเนี้ยมันต้องจ่ายอะไรเพิ่มหรือเปล่าเราไม่รู้ อย่างคนที่ไม่ได้จ่ายค่าบ้านค่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็เหลือเต็มๆแต่คนที่มีภาระที่จะต้องจ่ายจ่ายค่าบ้านค่าโทรศัพท์ค่านั่นนี่นั่นมันก็จะไม่เหลือนะ เพราะฉะนั้นกำลังจะบอกว่าไม่ว่างานที่ประเทศไทยหรือว่างานที่ต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นประเทศอะไรก็แล้วแต่นะทุกคน ถ้าอยู่ที่ไหนแล้วรู้จักเก็บทำแล้วรู้จักเก็บแล้วก็ใช้เงินให้มันพอตัวน่ะมันก็อยู่เหมือนกันหมดทุกที่ไม่ว่าจะอยู่ไทยหรืออยู่ต่างประเทศมันก็พอๆกันแหละแต่คนที่เขาบอกว่าเฮ้ยมาอยู่ต่างประเทศเนี่ยทำงานโอ้ยมีเงินเหลือเก็บฉันบินกลับไทยทีนึงฉันเหลือนู่นนี่นั่นเขาก็เก็บจริงๆไงทุกคนแล้วจะบอกว่าการทำงานที่ต่างประเทศน่ะมันทำงานหนักกว่าเมืองไทยนะอยู่เมืองไทยยังเช้าชามเย็นชามได้นะทุกคนอย่างเราเนี่ยอย่างเป้เองเป้ก็เป็นคนหนึ่งที่เคยทำงานอยู่ที่เมืองไทยมาก่อนเนาะแต่ที่เมืองนอกเนี่ย มันมันมีข้อดีแล้วก็ข้อเสียแตกต่างกันออกไปอย่างเมืองนอกเนี่ยเวลาเขาทำทำจริงๆเวลามาทำงานเนี่ยคือเวลาเนี่ยก็ต้องตรงเด้เด้เด้คนที่มาอยู่ต่างประเทศจริงๆแล้วเนี่ยเวลาเขาทำงานเขาจะไม่ทำงาน job เดียวนะคือเขาก็จะมีแบบทำงาน mini job ด้วยอย่างเช่นว่าเอ้ยเงินเดือนที่แบบได้มาเขาอาจจะเอาไปจ่ายค่าบ้านค่านั่นนี่นู่นหมดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็เงินกินเนี่ยอาจจะเป็นแบบเอ่อทำ mini job เพื่อที่จะเอามากินมาใช้จ่ายต่อเดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นอยากจะบอกว่าคนไทยเนี่ยเท่าที่เป้เห็นส่วนใหญ่นะคะคือเราจะมีงาน job เดียวใช่ไหมแต่สมัยนี้คือมันอยู่ไม่ได้แล้วพอเรามามาใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกเนี่ยคือเราเห็นพฤติกรรมการทำงานของคนที่นี่แล้วก็ฝรั่งเนี่ยเขาทำงานน่ะส่วนใหญ่เขาจะมีสอง job สาม job กันทั้งนั้นเลยเขาจะไม่ทำงาน job เดียวนะคะเพราะว่ามันจะไม่เหลือสรุปง่ายๆสั้นๆค่ะ อยู่ที่ไหนก็เหมือนกันหมดแหละมันอยู่ที่พฤติกรรมการใช้เงินของแต่ละคนมันอยู่ที่พฤติกรรมของแต่ละคนว่าจะใช้ชีวิตยังไงแบบไหนนะจ๊ะฝากไว้ให้คิดนะทุกคนเดี๋ยวเจอกันในคลิปวิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบาย